สวัสดีทุกพ่อน้อมือนีเข้ากับผ้าน้องนางมากพะคอนจนังสิงวันใดสิงวันใดกันเลยคือผ้ามันมาก,กินป้านั่นเองนะคะแต่ว่าป้านี่จะอยู่สวนขเขาจ้อยู่น้องขอเาขเจาจเลี้ยงไว้นะคะบริหารแต่ตอนซีเมือ่อหลังจากที่กินแล้วเข้ากัะให้น้องนางโซฟ,ฟีเมื่อในการตกเวทนะ เรียกมาเบิ่งนีวลาในการตกเวทของน้องนางนคสิีเป็นเจ้าตอนนี้น้องนางกำลังสิลุ่งจับปลามาปิ่งนะคะอยากจะบอกว่าปลาลายขนาดเป็นปลาธรรมศาสตร์บริลเลียงพูนว่าเ,เต็มน้องเพื่อนไหนบ่ลลี่เลียงแต่ว่าคนอื่นเลียงน้องเขาเจ้านะจ๊ะ เดี๋ยวจชายนางซิมบองก่อนว่ามันแสบหรือว่าแสบเอาสิบเบิร์โอ้โค่ะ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 อ้ดมได้แตกอืมีกคำอีกคำ ว้าวปัานกินเนื้อยางเกาหลีหเห็นไหมอือเอาเต้นเต้นเต้นเพลงวันไหนเออนั่นแหละผักกิเลยสลัดผักสลานี ผักซีมักพิกคาตะไคร้บักเขือเขาโจนโอ้เขาปุ่นปลาเนาะหน้ำเจลล่าช่วยคำใหญ่ นี่เลยผักสลัดมะเขือข่าชิ้นไข่มะพร้าวเขาปุ่นกระเทียมสุดท้ายเนาะที่เด็ดปลา บน้องนางซิมไปแล้วเดี๋ยวเราจะลองซิมนะเห็นนซิมคำใหญ่ยยๆเป็นตาแเสยบขนาดหอมตำมะุงมันไลายแตงตำมะฮงเลยซิมตำมะอืม นิ่สดสดในม่้น้องนันง่งไปงงมากมกับขึ้นมากอะไรประามันสิรุ่มกินเพืน่นปลาลายๆลาย เดี๋ยวกินแล้วใช่น้องนางโซ่พี่เมยอในการตกเบ็ดเดี๋ยวมาเบิร์นลิล่าเบิร์นซีเลตสุดได้ <laughs> <laughs> ให่อยู่รองปลามาลันลายอยู่ดิโ <laughs> ยหนหัวอาลงไปไงติบโหลดเล็กเจานะ้าโมย่างโมคือหายอยู่ลำเซ่เลยหลอดตายเวิดมือเวิดเว้น

อดอาหารตั้งแต่เสาร์เร่งยังได้กินเนะเอาหายเต็มทีไปเลย ฝ่าวกินก่อนสิว์าวไปตกปลานะคะอันนี้สดๆใหม่ๆไม่หวานแล้วก,ก็หอมเครื่องผัดเนื้อไงยัง ว้านี่ยังล้วมัเนี่ไม่พอแล้วกกูนเงียบปากับบงยี่ไนึงเอานน้อยปานี่นนปากนน้อยหนึ่งอันนออีกบ่แเล้วเตะแหละเนาะก็ คือสิวระไกินดอกปลาเบึ่งแต่คนสิตกเบ็ดตึกเบ็ดนี่เป็นตาวรอดเออประมาณนั่นแหละคอเคีอีกขึอนด้วยบอช่อง ตึกดึกตึกไปจออะไระบบนี้เออยังไม่เป็นเพรคยดึกปดแปลงดีดีที่ละค่อยจะใช้เวทบอลลงโนนอันนี้มันต้องมีหันมียังไงดึเป็กไม่ยช่ไโอแม่นั่ร อนทนมันออกเลยเวฟฝลัง,น,น,ะน,ะง,งนั่นน่ะนะโ <c oughs> อ,อ้ยจะไ่มแล้วนี่ฮาฮ <c oughs> า่าฮาฮ่าาฮ่าฮ่า่าฮ่่าฮ่าฮ่นาาา่าาา่่า ตกอยู่ในน้ำเซ้เนี่ยตกปากบิ่งสภาพเด็ฝรั่งเนขาเป็นตลอดเขาเคยใส่ก็คือเขาเคยเอาไปตกเวทเนาะโอ้โอ้โหโอ้โหอยังมาห่วงกันเลยอยากจะบอกว่าปลาไหลขนาดปลาธรรมศาสตร์นี่มีแต่ปลาลูกปลาคอ โอ้โห oh. <laughs> ลีลาการควงเวทของน้องนางบําเณรธรรม,มดาะนะคะเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันนอว่าปลาสิกินเวทหรืบอบ่ A few moments later ตกเตลเวนจับครัปลายอยู่ในฝันโต

เน uhh ี่ยเมืองนอกระวังห้ากับน้องนางใครสี่ดีลาเล็กก็กันนะคะสำหรับการตกเวทบั่นัเองยุยวงยังดีแวปลาซิวน้อยมีแต่ปลาซิวไม่ยอกปาซิวเลยไม่ได้หรอกเมื่อเมื่อเมื่อเมื เน่เห็นห่ละโอ้ m ไม่กเดโอ้แสดงว่ากีลาการตกเวทกของเฮาเสียบขาดนะฮะจริญเอาเห็นบ่ดลโอ้มั่ีาเด้อล้นี่โตนะฮะ น,นี่ก็เป็นการวัดแล้วนะคะวารีล่าในการตกเวทของไทยเสียบพระกันนะคะอ่าโอเคเดี๋ยวเ้าสิปิดคลิปไปเพียงเท่านี้สุดท้ายนี้ก็ขอบใจทุกคนที่เขาม็บางทีเจอกันใหม่คินน้าสำหรับคินนี้้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไปละบ๊ายบาย